ดอกผักอีหืมหรือว่าบะค้อนก้อมนะเจ้าเขาจะอืมหอมขนาดเลยเจ้า เจ้าอันนี้ไผเคยเห็นของเจ้าดอกผักอีหืมหรือว่าบะค้อนก้อมนะเจ้าเขาจะมาเก็บ เก็บไปแกงหรือว่าเอาไปเจียวใส่ไข่ก็ได้นะเจ้า
โอ้โถโถโถเก้ามันยังมาสูงแต่สูงว่าอี้นี่ น้องจอยว่าต้องเอาไม้ซาวสิ เอามือเฮาแบนเอานี่ถ้าบ่เติงนะเจ้ามันสูงล้ำไปเนาะ
ยังเยอะเลยเจ้า ข้อบักคุกโลกแกนน้อย เอาได้มาแล้วเฮาหูดการอีออกเลยนะเจ้า
ก้านมันออกเดี๋ยวเอาดอกแกง
เดี๋ยวเอาดอกมันไปแกงหรือว่าจะคั่วใส่ไข่ก็ได้นะเจ้า ป้าได้ดอกผักอีหืมมาเฮามาย่างอย่างดีนี่
โอ้มาเจียวใส่ไข่ถ้าอย่าลำขนาดตาเนี้ยเอางามแต่งามบ่า
โอ้เดี๋ยวป้าย่างกำเนอะ
เจ้าใส่พริกใส่พริกแล้วก็เดียวอ้าวใส่กะปิไปหน่อยหนึ่งใส่หาหน่อยหนึ่งถ้านอนให้เกึ่งก้อนนักแล้วมันจะเค็มก่อนไข่มาตุยอ้าวใส่ผักอีหืมลงไปที่ลืมไปได้ก็คือผงชูรสผงนัวอ้าวใส่เข้าไปอ้าวใส่ไข่ก่อนใส่ไปหนึ่งแกนละใส่ไข่สองแกนมันจะนัวหน่อยแล้วก็คนเลยอืมเหมาะขนาดเลยได้แล้วสุกแล้วเจียวดอกผักอีเหืมใส่ไข่บัดเจ้าลองไปเนี่ยเนอะล้ำขนาดเลยนี่นะเออพระเจ้าเคยกินเคยกินตลอดเวลาแต่ว่าก็ยังกินเลยวันนี้ก็เอามากินเห็นเพราะว่าติดใจติดใจว่ามันลำขนาดจะเอาไปให้ลูกให้หลานกินแล้วเนอะเอาออกมาตอนออกละ
เดี๋ยวสักกำอย่าโทรปิ๊กเด้อ
มามามากินด้วยกันลำขนาดเลยอันนี้ใครบ่ได้กินก็ลองกินกันเนอะ
อืมหอมขนาดเลยเจ้าคั่วไข่ใส่ผักอีหืม โด อืม น้องจอยกำลังเคยกินเป็นครั้งแรกนะ ป้ากินเนาะ
อ้าว อ้าวมันซื้อไร มามามาเอามากี่ข้าวด้วยกันมาเด้อ มามา แกงผักอีหืมอร่อยอร่อย มีลูกโดดด้วยเนอะ ไอ้โชคดีก็อย่าเจอลูกโดด
เจอลูกโดด อืมหอมขนาดเลยเจ้าหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ